เกิดคือบ่ไหวไฟออก
ปุตตาวัตถุ มนุสสานัง บุตร เป็นที่ตั้ง ของมนุษย์ทั้งหลาย โยจะปุตตานมัสสโว ในบรรดาบุตรทั้งหลาย บุตรผู้เชื่อฟังเป็นผู้ประเสริฐสุด
อ่ะพี่น้องก็เตรียมตัวกา ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเด็กดีมีปัญญาหาความรู้ เชื่อฟังครูพ่อแม่อย่าแปรผัน มีศีลธรรมงามเด่น เป็นสำคัญ อีกขยันประกอบกิจ คิดสร้างตน ถ้าไม่เรียนขอรับรองต้องไม่รู้ ถ้าไม่ดูขอรับรองต้องไม่เห็น ถ้าไม่ทำขอรับรองต้องไม่เป็น นี่เป็นเกณฑ์ประจำตัว ทั่วทุกคน ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้น ก็ขอความสุขความสงบเย็น เป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวที จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนลูกหลานทุกๆคนทุกๆท่าน ก็ถึงเวลากันอีกแล้วนะที่เราจะได้มาศึกษาสาระของชีวิตกัน
เราประนมมือขึ้นก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชีวิต มีสาระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับไม่มีสาระ สิ่งที่เป็นสาระ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็จะเป็นเหมือนสระใหญ่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้เราได้ดื่มกิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทั้งอาบทั้งดื่ม ยามร้อนก็ได้อาบยามหิวก็ได้ดื่มกิน ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่มีธรรมะ ก็ย่อมได้เสวยความสุข ตามที่ตนปรารถนาหรือแม้ไม่ปรารถนาก็ตาม คราวที่แล้วนี้เราได้ฟัง เรื่องราวของ ท่านพระสารีของท่านพระราหุล สามเณรราหุลกันไปแล้ว พระศาสดาทรงยกย่องว่าเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา แล้ววันนี้เราก็จะได้มา ฟังต่อ ซึ่งเป็นอดีตชาติของท่าน แล้วก็จะเริ่มตอน จับเอาใจความตอนที่ พระภิกษุทั้งหลายมาประชุม แล้วก็กล่าวขานวิพากษ์วิจารณ์กัน วันนี้จะให้ฟังตรงนี้ แต่ก่อนที่จะฟังตรงนี้ก็อยากจะพูดถึง ความหวังของพ่อแม่ บุตรคือความหวังของพ่อแม่ พ่อแม่ทุกคน ต่างก็มีความหวัง ที่จะให้ลูกน้อยของตนประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะการเรียนการศึกษา เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีโอกาสได้เรียนได้ศึกษาแล้วก็ต้องจงตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษา
线路输入。
เหมือนอย่างกับที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของ พระราหุลเถระ ซึ่งจะเล่าเป็นอดีตของท่าน เนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรก็ลองติดตามฟังกันดู ในสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมกันในโรงธรรมสภา